กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เอานี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับใน Facebook นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับเรามียอดไลค์น้อยนะครับเราอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อาขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับแล้วกดเข้าสู่เว็บไซต์นะครับเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เค โซเชียล ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครใช้งานนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครใช้งานกันก่อนเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครใช้งานกันให้เรียบร้อยนะครับหรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ในเครื่องตัวเองได้เลยนะครับก็คลิกที่ด้านล่างตรงนี้ไปนะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้นะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างเนี่ยสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เอาเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เค โซเชียล ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเรามาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram YouTube TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อเลยนะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มไลค์โพสต์นะครับก็เลือกกันมาเลยนะครับ อ่ะแล้วมาดูที่บริการกันต่อนะครับอันในบริการนะครับจะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับจะมีความเร็วนะครับและ rate ราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับอ่ะตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้กลับไปที่ Facebook นะครับแล้วก็มาที่โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์แล้วคัดลอกลิงก์นะครับของโพสต์ด้วยการกดที่แชร์ตรงนี้นะครับอ่ะแล้วกดคัดลอกลิงก์เลยนะครับ อ่ะแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์เนี่ยแล้วก็นำลิงก์โพสต์มาวางนะครับ อ่ะในส่วนจำนวนนะครับอยากเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่เนี่ยก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยไลค์นะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยเนี่ยค่าใช้จ่ายเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนี่ครับ พอเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้นี่ครับอ่ะได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับอ่ะต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนี่ครับ อันในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราทำการสั่งซื้อกันไปนี่ครับอ่ะส่วนนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสต์ที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูนะครับว่าลิงก์โพสต์ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยพอถ้าใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นบริการที่เราเลือกกันมาเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับอันในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับแล้วเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่และยังไม่เคยเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้เลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือก สาม ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารเลยนะครับ ต่อมาช่องทางที่ สอง ก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet นะครับและช่องทางสุดท้ายนะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับและในทุกช่องทางนะครับเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดไลค์นะมีอยู่ที่ เก้าสิบสาม ไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะไปดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ไลค์กันแล้วนะครับอ่าก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีและรวดเร็วเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยพอยอดไลค์ขึ้นกันแล้วเนี่ยก็กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับอ่ะแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะตรงนี้แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็แยกตาค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยนะครับเอาแล้วหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับอ่ะก็ให้กดมาที่เมนูติดต่อเป็นตรงนี้นะครับ อ่ะเขาก็จะมีเราเลือกติดต่อมี สอง ช่องทางนะครับช่องทางแรกตรงนี้ก็จะเป็นช่องทาง ไลน์นะครับก็แอดไลน์ไปได้นะครับหรือว่าใครจะสแกน คิว อาร์ Code นะครับก็คลิกไปที่ ไลน์ ตรงนี้นี่ครับ ส่วนช่องทางที่สองนะครับก็จะเป็นช่องทางตัวช่วยเหลือนะครับตรงนี้ก็กรอกข้อมูลที่เราต้องการจะแจ้งปัญหาให้เรียบร้อยนะครับหรือถ้ามีไฟล์รูปภาพหรือว่าหลักฐานที่อยากจะแนบไปก็สามารถคลิกที่ด้านล่างตรงนี้เพื่อแนบไฟล์ได้นะครับแล้วก็มากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้นะครับ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับแล้วใช้บริการนะในเว็บไซต์เกิน ห้าร้อย บาทขึ้นไปแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะได้รับสิทธิ์นะครับรับชมดูซีรีส์หนังจีนฟรีกันเลยนะครับก็กดมาที่เมนูซีรีส์หนังจีนตรงนี้นะครับ อ่ะเขาก็จะมีเราเลือกดูนะครับถึง สามร้อยกว่าเรื่องกันเลยนะครับแล้วก็จะมีอัปเดตใหม่ๆนะครับเราดูกันทุกเดือนเลยนะครับอ่ะก็สามารถเข้ามาดูกันได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่ะก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ